สวัสดีครับ มาพบกับโกอุ๊นางเพ็ญ วันนี้มากับเมนูของฝากครับ นางเพ็ญไปทำงาน มีของฝากมาให้เรื่องวะ ข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกเคย ใช้มันโอเค โอเคกว่านี้ <laughs> เรื่องว่า มากินกันเลยครับ ก็ไปในความโอเคครับ หน่วยจัดปื้อโอเคกว่านี้ เห็นได้ครับ มันมีกุ้งแห้งด้วย นี่กุ้งแห้งตังบน ส้มตังบน ใช้ได้ กุ้งแห้งตัง ส้มตัง หมูครับ หมูหวานตัง รีปีตัง ปั๊บ มีปลาแห้งด้วยครับ ทอดปลาแห้ง ปลาแยง ปลาแยงแห้งครับ นี่ ผัดไข่ไปเลยครับ ไข่เด็ด ส้ม พริก หมูหวานครับ คำโตๆ เลยครับ ได้เลยครับ ข้าวคลุกเคยวันนี้ วันก่อนหวานแดงนะ วันก่อนหวานแดงครับ วันนี้ได้เลยครับ ใครไม่กินข้าวตี 5 ข้าวหาปลามากินนะครับ มันเย็นนะครับ ข้าวเย็น
เรากินข้าวเนาะ เนี่ยเดี๋ยวมาเรื่องเดียว เดี๋ยวถึงไปได้ถึงข้าวอ่ะ
อื้อหือ
จะได้กินข้าวกับอะไรคะ โอ้ ป่าเดินมั่งก่อนไปกินข้าวก่อน
สุดยอดครับ
กินข้าวเร็วมามาเร็ว
อืม
กินข้าวแก้หลงบ้าว
นางเพ็ญ
หลงบ้าวใส่ที่กินข้าว กินข้าวแก้หลงบ้าวนะ
นางเพ็ญ
ไปเรียกปะ
นายหลงเด่นนะ นายหลงเด่นอยู่เนี่ย
ใส่กินงานนะวันนี้
หลงเด่นอยู่ไหน อืม
เนี่ยเป็นต่อมานี่
หลงเด่นอยู่ไหนลูก
ไม่กินข้าวอีกหมดเลย
<laughs>
ได้เดี๋ยว
อืม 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 อืมอืม
กินข้าวก่อนแล้วเขา ตอนนี้พุ่งกันแล้วนะ
อืม
ตอนนี้พุ่งนี่
อะไรนะ อืม อืม อร่อยกับทุกคนวันนี้ข้าวคลุกกะปิข้าวคลุกเกลือครับ ไฮป้านกับอันนี้ ไว้พบกันไหมคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ